ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมกับเซอร์วีดีตอนนี้อยู่ในเกม GTA online แล้วผมจะมาแต่งรถกันรถเก่ายังแต่งหมดเลยนะ รถใหม่อัปเดตมาอีกแล้ว2คันนั่นคือคันสีแดงกับคันสีขาวตรงนั้น นะครับ โอเค คันนี้เราจะมาแต่งรถที่มีชื่อว่าอะไรวะ เราจะมาแต่งรถที่มีชื่อว่าเคอร์ซิต้ากันนะครับมดเคอร์ซิต้าหรือ Corsita วะ เดี๋ยวเอาขึ้นรถก่อน Corsita สักอย่างหนึ่งโอเค แต่งอะไร armor นะ armor แต่งเต็มครับ เบรกเต็มครับ bumper เฮ้ย เดี๋ยว NG อ๋อ NG ข้างล่างลืมไปขอโทษ โอ้ ยังโหลดต่ำไม่พออีกอะ มันดูรกๆแปลกๆไงไม่รู้นะ มันรกๆแปลกๆอะรถมันดูมันมนเรียบ พอใส่แบบอันนี้ปุ๊บมันดูรกๆอะ เดี๋ยวขอหาที่มันพอดีพอดีนี่ ประมาณอันเนี้ยดูพอดี ไม่รกเกินไป แต่จริงๆอยากได้เป็นแบบลายอย่างนี้มากกว่านะ แต่ว่า มันมีไอ้นี่ลงมาแล้วมันดูแบบ เดี๋ยวคิดก่อน
A few minutes later.
อันนี้น่าจะดีไหมโอเค เอานี่แหละ ข้างหลังก็ ข้างหลังไม่มีอันไหนดูรกเกินไปเลยนะ จริงๆมันก็รกแหละ แต่มันดูแบบดูพอดีอ่ะ อันนี้แหละไป โอเค engine เต็ม ท่อไอเสีย มีไหมว่าที่อยากได้ ไม่มีที่อยากได้นั้นมีแต่โครเมียม กับไม่โครม อันนี้ดีกว่า อันดูสปอร์ตกว่า วิว มีในใจละ นี่ไง แต่ไม่ค่อยชอบสีโครมนะ สีดำจะดีกว่า มันจะดูแบบดูเท่กว่า อ๋อยังไม่แต่งละกันไลฟ์ ขอเป็น สีนอนพอไฟใต้ท้องรถขอยังไม่แต่งนะ เพราะรู้สึกว่าขี้เกียจมาเลือกมากรำคาญในบางทียังไม่แต่งสีเท่าไหร่สีเรา อุ้ย เท่จังอ่ะ เฮ้ย พอเป็นดำเขียวยิ่งสวยว่ะ เอยเอาแล้วเนี่ย เอาเลยไหมเนี่ยฮะ อันอื่นเฉยๆนะ อันนี้แปลกๆฮะ อุ้ย อันนี้ต้องเอาเป็นสีที่มันตัดกับสีฟ้า ตัดกับสีฟ้าก็ต้องสีส้ม น่าจะเข้ากันอยู่นะ มันเป็นฟ้าพาสเทลดิ ชมพูพาสเทลจะเป็นยังไงวะ นึกถึงสีคาเมนไรเดอร์รีไวท์อะ เดี๋ยวขอลองอันนี้ก่อนแล้วไปตัดฟ้าพาสเทลเอ้ยไปตัดเป็นแล้วไปตัดเป็นพวกชมพูพาสเทลอะ เป็นสเปรย์ สีหลัก คลาสสิก ก็ไม่เข้า เฮ้ยสีส้มก็เข้านะ ต้องหาพวกส้มแบบส้มที่มันไม่ส้มจ๋า เอ้ย เฮ้ยเข้าเฉยว่ะ เข้าแปลกๆอ่ะแต่ขอดู เฮ้ย พอเป็นสีชมพูพาสเทลแล้วแม่งสวยเลยอ่ะเฮ้ยเอานี้ดีกว่าว่ะ เฮ้ยสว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 ยนี่คือพวกคอมเมนต์เรเดอร์ดีไว้อ่ะ เดี๋ยวนะ งั้นเดี๋ยวขอลองเปลี่ยนพวก part bumper เป็น secondary ได้ปะเราจะไปลองตัดใส่สีม่วงดูเพื่อจะดี พอมันถึงแบบนึกถึงพวกเอไรเดอร์รีไวท์อ่ะ มันน่าจะเป็นสีธีมอย่างนั้นได้ ลาย นี่คืออะไรวะ บางคนใส่ทำไมรถสปอร์ตไอ้ป้าเอ้ย นี่สิ มันอ่อนได้แค่นี้เองเหรอม่วงอะ ถ้าถือว่ายังเข้าไหมมันก็ยังเข้านะแต่ว่าอยากได้แบบ ม่วงที่มันดูสว่างกว่านี้แต่มันไม่เข้มแต่สว่างมีไหมวะ มันก็คงต้องอันนี้แหละ มันก็สวยเข้ากันอยู่แต่ว่ามันก็แปลกๆไปหน่อย จริงอยากให้เป็นฟ้าพาสเทลที่มันไม่ครีมขนาดนี้นะ โอเคน่าจะได้อยู่ ถึงจะสีไม่เหมือนเลยเพราะเพิ่งเปิดรูปดูจริงๆสีชมพูมันก็ต้องเป็นชมพูที่แบบ พาสเทลนะแต่มันไม่แบบพาสเทลครีมอย่างเงี้ย แต่ก็เอาเถอะ สีเบาะเอาไงดี สักหน่อยไหมเฮ้ยสวยนะน่ารักดีชอบชอบ ดูเล่มไม่ใส่ดีกว่าใส่แล้วมันทับลาย หลังคา เอ้ย เออว่าหลังคาเป็นสีเดียวกันกับอันนี้เลยดีกว่า จะได้ไม่ดูตัดเกินไป เนอะ เอ้ยแต่พอคามันก็สวยดีนะ เนี่ยสองจิตสองใจไอ้คนหลายใจเอ้ย อันนี้ดีกว่าวะดูไม่รกด้วย ถ้าเป็นคาร์บอนมันจะดูรกไปหน่อยนิดนึง ต่อไปสเกิร์ต สเกิร์ตเขาต้องคงต้องเป็นสีเดียวกับสีที่สองอะ ไม่ค่อยสวยเลยวะเนี่ย นี่แล้วกัน อยากให้มันแบบ cover เข้ากับ ตัว บัมเปอร์หน้าหลังอะเพื่อต้องให้สูงประมาณนี้ได้อยู่ กดเกียร์ บอยนี่ ขีบข้างหน้า เฮ้ย มันก็ดูไปสไปอยู่นะอย่างนี้ แต่มันจะไม่รกเกินไปละ อันนี้ดูรกกว่าอีกมันดูยืดๆแปลกๆเนี่ยเข้ามาหน่อย อันนี้ดีกว่ามันดูกลืนไปกับรถเลยอะ ถึงมันจะรกแต่มันก็ดูกลืนกว่าอันอื่น สุดไปแปลกๆ อุ้ย อุ้ยอันนี้เท่ดีชอบ คิดว่าเลิกได้ละ นี่ดีกว่า นี่คืออะไรวะอ๋อกันแดดกันลม ไม่ใส่ดีกว่า ว่าต่ำสุดเลยใช่ไหมเนี่ย โอเค transmission นี่คืออะไรอ๋อ อันนี้ดีกว่า ดูรกน้อยก่อนอื่นหน่อย เทอร์โบใส่ครับ ล้อเหรอ ลายเดิมก็สวยนะแต่อยากได้ที่มันแบบแต่งสีได้ด้วย มาดู high-end ก่อนแล้วกัน ไม่ได้มีล้อใหม่ใช่ไหม high-end ไม่มีล้อใหม่ งั้นดูสปอร์ตดีกว่า ล้อน่าจะเยอะกว่าด้วย อยากได้เป็นลายที่มันค่อยๆกันหน่อย ไม่มีฮะ ลอง SUV ซิ อันนี้ก็เข้าดีเนี่ย เฮ้ย สวยดี ก็จะมีอันเนี้ยกับอันเนี้ยที่เล็งไว้แต่อันนี้น่าจะเข้าตาสุด มันดูเข้ากับรถมากกว่า เดี๋ยวขอดูของพวกแทร็กหน่อยแทร็กน่าจะไม่ค่อยสวย เฮ้ย เฮ้ยลายนี้สวยดี อ้าวแต่ล็อกอยู่ไอสัตว์ไม่ได้เห็นไม่ได้มองซ้าย ทำไงอะ โอ้ เลเวลคามีต้องเลเวลสูงเสียใจว่ะเศร้าใจนั่นนี่ไอ้บ้าเอ้ย อันนี้ก็เข้าดีนะ กำลังลังเลใจอยู่ เพราะว่าลายนี้ก็สวยดีแต่ว่ามันแฉกมันน้อยไปหน่อย ตัดสินใจแล้ว คิดว่าอันนี้น่าจะดีสุด ส่วน สีล้อ
A few minutes later.
ถ้างั้น อันเดิมไหนว่า อ่ะสีโครมไปเลย จะได้จบๆกันไป ใส่ ใส่ Track Enchantment ใส่ สโมกไม่ใส่ กระจกประมาณนี้พอ โอเค เดี๋ยวลอง ดูรถกันว่าจะ ประสิทธิภาพเป็นอย่างไร ไงไม่รับ บอกเลยว่า มาก ทอไม่มีทอแค่ไม่มีเลยนะต้องแบบ เดี๋ยวนะออกตัวนะ คือทอร์กไม่มีอ่ะ แต่อัตราการเร่งแบบช่วงกลางอ่ะดีอยู่ มาดีกลางนะเป็นรถที่ดีช่วงกลาง การเบรก เมื่อกี้ใช้เบรกเบรกหลังนะเบรกหลังหรือเบรกหน้าวะ นี่เบรก โอเค ลองใช้เบรกหน้าดูใช้ได้ เบรกก็อยู่ในระดับที่พึงพอใจอยู่นิดนึง ความเร็วที่เท่าไหร่ล่ะ132 กิโลไมล์ใกล้ทางนะพวกมึงจะขับขวางทางกันทำไมเนี่ย โอเค115 กิโลไมล์ โอเคลงที่135กิโลไมล์ อุ้ย นี่ไม่ลงเนินนะ ได้ราว135กิโลไมล์อ่ะ
What can the best mechanic in LS do for you? Good to go.
หลังจากที่ได้ไปลองรถมานะ แล้วก็ ลอง performance ต่างๆ ความเร็วสูงสุดที่ได้มาคือความเร็ว 135 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตีเป็นกิโลเมตรก็ 216 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะ ก็ถือว่าเร็วใช้ได้เลย แต่ถ้าเกิดเป็นรถโลกจริงก็น่าจะเร็วกว่านี้ได้อยู่ ก็ ขอจบคลิปแต่เพียงนี้ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ด้วยก็ดีคลิปต่อไปจะเป็นอะไรฝากติดตามกับผมครับ บ๊ายบายเจอคลิปหน้านะ